จับตาสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงหลังสอกเขากองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU อาจลอยแพพลเอกบอจอแฮ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและเป็นผู้นำธงกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA ในกองพลที่ 5 ทำศึกอย่างหนักกับกองทัพเมียนมาฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย นอกจากนี้ในสมรภูมิกองพลที่ 6 ก็ตรึงเครียดไม่น้อยหลังองค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO จับมือกับกองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธ DKBA ปะทะกับกองทัพเมียนมาในจังหวัดเมียวดีตรงข้ามอำเภอพบพระและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากภายหลังพลเอกซอจอนนี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ฝ่ายกำลังทหารของกองทัพ KNU ออกหนังสือถึงจุดยืนของกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงว่าจะยังคงยึดมั่นข้อตกลงการหยุดยิงหรือ NCA ที่ทำไว้กับคณะกรรมการเดิมหรือรัฐบาลของนางองซานซูจีและขอให้ทหารภายใต้กองทัพ KNU มีวินัยปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแถลงการดังกล่าวลงนามโดยพลเอกซอจอนนี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ขณะที่กองทัพคาเรนนีให้สัมภาษณ์กับสื่อดิเอรวดีของเมียนมาว่ากองทัพ KNPP จะต่อสู้เคียงข้างประชาชนพร้อมประกาศไม่กลัวเมียนมาที่มีการเสริมทัพเข้ามาในรัฐคะยามากกว่า 200 นาย และระบุว่าเป็นการไม่แฟร์ที่กองทัพจะใช้กำลังมาต่อสู้กับ PDF กองทัพภาคประชาชนที่เพิ่งผ่านการฝึกใช้อาวุธขั้นพื้นฐานเพื่อปกป้องตนเองและผู้ชุมนุม เกิดอะไรขึ้นในกองทัพกะเหรี่ยงประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามครับ นี่คือภาพพิธีดื่มน้ำสาบานของทหารกะเหรี่ยง KNDO ที่จบหลักสูตรการฝึกจะมีการดื่มน้ำสาบานร่วมกันเพื่อรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อประเทศชาติและประชาชน ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆที่รับผิดชอบ ขณะที่พลโทเดอนาเมียผู้บัญชาการกองทัพกะเหรี่ยง KNDO ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศพร้อมระบุถึงจุดยืนและแนวทางการต่อสู้ของ KNDO
Arrived to our
ที่ประกาศพร้อมต่อสู้เพื่อประชาชน
It's time for us to work together to help the people, to help Burma to achieve their freedom.
ทั้งนี้จุดยืนและอุดมการณ์การต่อสู้ของกองทัพกะเหรี่ยง KNU กำลังเกิดคำถามครั้งใหม่หลังมีแถลงการออกมาจากพลเอกซอจอนนี่ พลเอกซอจอนนี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ฝ่ายกองกำลังทหารของ KNU เป็นผู้นำกองทัพมาตั้งแต่ปี 2556 หรือราว 8 ปีที่ผ่านมา ต่อจากพลเอกมูตูเซโพ ประธาน KNU ในปัจจุบัน โดยมีพลเอกบจอแฮ เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้ที่อยู่ในสมรภูมิการปะทะในกองพลน้อยที่ 5 มาโดยตลอดเส้นทางการต่อสู้ รวมถึงสมรภูมิกับกองทัพเมียนมาในปี 2021 ถือเป็นผู้นำทางทหารที่มีอนาคตไกล และถูกวางตัวเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพคนต่อไป ทั้งนี้การเปิดฉากสมรภูมิการต่อสู้ในปี 2021 ถือเป็นฉันทามติร่วมของกองทัพ KNU ทั้งหมด ดังนั้นผู้นำทุกคนย่อมรับรู้ถึงการต่อสู้ และการเปิดฉากสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยง อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้การปะทะเริ่มบานปลายไปในพื้นที่กะเหรี่ยง DKBA ใกล้กับพื้นที่กองพลที่ 6 ของ KNU โดยมีกองทัพกะเหรี่ยง KNDO นำโดยพลโทเนอดาเมีย ผู้บัญชาการกองทัพ KNDO ได้ส่งกำลังทหารเข้าไปร่วมการปะทะกับกองทัพเมียนมาในสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงฝั่งตรงข้ามจังหวัดตากของไทย ทั้งนี้การที่พลเอกซอจอนนี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกหนังสือลงตาประทับของกองทัพกะเหรี่ยง KNLA ในนามกองกำลังสังกัดกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ครั้งนี้ พร้อมระบุว่าจะยังคงยึดมั่นข้อตกลงการหยุดยิง NCA และขอให้ทหารภายใต้กองทัพ KNU มีวินัยปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ลงนามโดยพลเอกซอจอนนี่ ถือเป็นการประกาศจุดยืนของกองทัพกะเหรี่ยงทั้งหมดที่มีต่อการต่อสู้กับกองทัพเมียนมาในเวลานี้ แม้ในเนื้อหาจะยืนยันว่ากองทัพกะเหรี่ยงจะทำเพื่อประชาชน ต่อสู้เพื่อประชาชน และจะต่อสู้ต่อไป แต่การออกมาห้ามปรามให้กองทัพอยู่ในกรอบวินัยแบบนี้ เหมือนต้องการห้ามปรามไม่ให้มีการเปิดฉากต่อสู้ โดยที่สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงไม่เห็นด้วย หรือพูดง่ายๆ อย่ารบตามอำเภอใจ ต้องผ่านความเห็นชอบของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ที่นำโดยพลเอกมูตูเซโพ ประธาน KNU ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกแถลงการมาแล้ว เพื่อให้ทุกฝ่ายยึดตามสัญญา NCA หรือนี่จะเป็นหนึ่งในสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าผู้นำกองทัพกะเหรี่ยงมีความเห็นไม่ตรงกัน ทำให้จนถึงวันนี้ฐานดากวินยังไม่ถูกกองทัพกะเหรี่ยงยึดได้สำเร็จตามวันวอเวลานอที่ตั้งใจไว้ ทั้งที่กองทัพเมียนมาเพียงพล้ำอย่างหนัก นอกจากนี้อาจเป็นการลอยแพพลเอกบจอแฮ รองผู้บัญชาการทหาร KNU ที่ประกาศต้องการปักธงยึดฐานทหารริมแม่น้ำสารวิน และขยายการรบไปในรัฐกะเหรี่ยง เพื่อทวงคืนฐานทหารจากกองทัพเมียนมา เป็นอันต้องชะงักไป หรือนี่เป็นการส่งสัญญาณพักรบจบกันเพียงแค่นี้จาก KNU คงต้องรอคำตอบชัดเจนจากผู้นำกองทัพ KNU ต่อไป หรือเพียงต้องการห้ามปรามเพื่อไม่ให้มีการรบตามอำเภอใจในกลุ่มกองกำลังต่างๆของ KNU เพื่อไม่ให้เสียแผนการใหญ่ในสมรภูมิชาติพันธุ์ 2021 ขณะที่สมรภูมิเดือดอย่างรัฐคะยา ความตึงเครียดทางทหารกำลังสูง ระหว่างทหารกองทัพเมียนมากับกองทัพคเรนีและ PDF มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดในเมืองเดโมโซ เมืองลอยก่อ และพยูโซ หลังกองทัพเมียนมาโจมตีทางอากาศกับทหารคเรนีและ PDF รวมถึงใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าไปในพื้นที่พลเรือน ทำให้เวลานี้ประชาชนต้องอพยพไปในพื้นที่ปลอดภัยจำนวนมาก นอกจากนี้กองทัพเมียนมายังมีการเสริมกำลังทหารหลายร้อยนายเข้ามาในรัฐคะยา และนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่กองทัพเมียนมาได้มีการเสริมกำลังเข้ามาในรัฐคะยา ซึ่งประชาชนที่ถ่ายภาพได้ เราจะสังเกตถึงความรู้สึก อารมณ์ และความกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยโฆษกกองทัพคเรนีให้สัมภาษณ์กับสื่อดิอิรวดีของเมียนมาว่า กลุ่มติดอาวุธในรัฐ KNPP ซึ่งมีอายุมากกว่า 60 ปี สนับสนุนการต่อต้านของพลเรือน แม้ว่าสำนักงานใหญ่ KNPP ไม่ได้สั่งให้สมาชิกต่อสู้ แต่การยืนเคียงข้างประชาชนนั้นเป็นจุดยืนของเรามานานแล้ว และกำลังให้การช่วยเหลือผู้คน นอกจากนี้กองทัพยังต่อต้านการโจมตี ที่พวกเขาไม่ควรโจมตีพลเรือนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบ พร้อมทั้งระบุว่าตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2561 มีประชาชนนับแสนรายที่ต้องมีการอพยพออกไปอยู่ในป่า และหลบซ่อนไม่กล้าเข้ามาในเมือง เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขณะนี้เสบียงเขาเริ่มที่จะหมด โดยประเด็นนี้สหประชาชาติเริ่มเข้ามาให้ความสนใจ หลังมีประชาชนหลายแสนนายที่กำลังเดือดร้อนจากการไร้อาหาร ทางนี้กองทัพเมียนมายังอยู่ห่างออกไปจากฐานบัญชาการของทหาร มีการโจมตีแค่ในเมืองและหมู่บ้านไม่ใช่พื้นที่ค่ายทหาร ทางนี้ยืนยันว่าไม่มีการติดต่อสื่อสารมาจากกองทัพเมียนมาตั้งแต่เกิดการรัฐประหาร หรืออาจจะมีการติดต่อฝ่ายการเมืองในรัฐคะยา แต่ไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับฝ่ายการเมือง หรือกลุ่มติดอาวุธ KNPP โดยกองทัพเมียนมาได้มีการส่งกำลังเสริมเข้ามา 100-200 นายจากรัฐฉาน ระหว่างการสู้รบครั้งล่าสุด และนำกำลังทหารอีกกว่า 100 นายมาจากตองอูเข้ามาในรัฐคะยา ทางนี้ยืนยันว่าจะมีการต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ และ KNPP จะยืนเคียงข้างกับประชาชนในสมรภูมิการต่อสู้ นี่คือการเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นในสมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงและรัฐคะยา ซึ่งถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กองกำลังที่มีชายแดนติดกับไทย